สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการสมัครสมาชิกเว็บ Lotto VIP นะครับซึ่งเป็นเว็บเล่นหวยออนไลน์นะครับที่จ่ายสูงสุดในประเทศไทยแล้วนะครับอยู่ที่บาทละ900เมื่อคลิกเข้ามานะครับท่านก็จะเจอกับหน้าเว็บแบบนี้นะครับตรงใส่เบอร์โทรนะครับก็คลิกและจากนั้นก็กรอกเบอร์โทรของท่านลงไปนะครับหลังจากกรอกเบอร์โทรเสร็จก็มาตรงนี้นะครับกรุณากรอกตัวเลข4ตัวในภาพก็ให้เราดูตัวเลขนะครับในภาพ4ตัวของผมก็เป็น5932ก็กรอกตามไป932จากนั้นนะครับก็กดปุ่มถัดไปตรงนี้นะครับโอเคครับหลังจากกดปุ่มถัดไปแล้วก็มาหน้านี้ในช่องชื่อผู้ใช้งานนะครับก็ให้เราตั้งชื่อผู้ใช้งานลงไปนะครับอาจจะเป็น ตัวอักษรภาษาอังกฤษหรือตัวเลขก็ได้นะครับก็ตั้งไปตามที่ต้องการนะครับถ้าเอาจำง่ายๆก็อาจจะกรอกเบอร์โทรไปก็ได้นะสำหรับชื่อผู้ใช้งานนะครับ โอเคจากนั้นนะครับรหัสผ่านก็ให้เราตั้งรหัสผ่านเพื่อใช้ในการเข้าสู่ระบบเช่นกันนะครับตั้งเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษหรือตัวเลขก็ได้นะครับก็ตั้งไปตามที่ชอบนะครับ โอเคในช่องยืนยันรหัสผ่านก็คือการกรอกรหัสผ่านเหมือนในช่องรหัสผ่านอีกครั้งนั่นเองนะครับจากนั้นกดปุ่มถัดไป โอเคครับหลังจากกดปุ่มถัดไประบบก็จะขึ้นว่าสร้างบัญชีสำเร็จข้อมูลสมาชิกของท่านตรงนี้นะครับให้ท่านทำการจดไว้หรือทำการบันทึกภาพหน้าจอแคปภาพหน้าจอไว้นะครับเพื่อจะกันลืมในการเข้าสู่ระบบในครั้งหน้านั่นเองนะครับโอเคหลังจากท่านบันทึกข้อมูลสมาชิกไว้แล้วนะครับก็กดเพิ่มบัญชีธนาคารนะครับโอเคเมื่อมาเพิ่มบัญชีธนาคารตรงเลือกธนาคารตรงนี้นะก็เรากด คลิกไปนะครับก็เลื่อนไปหาธนาคารของเรานะครับที่จะใช้ในการฝากถอนกับเว็บ Lotto VIP อย่างเช่นก็จะเป็นของผมก็จะเป็นกสิกรก็คลิกเข้าไปชื่อบัญชีก็คือกรอกชื่อบัญชีธนาคารของเราลงไป โอเค ต่อมานะครับเลขที่บัญชีนะครับก็คือกรอกเลขที่บัญชีธนาคารของเรา ในช่องยืนยันเลขที่บัญชีก็คือการกรอกเลขที่บัญชีเหมือนเดิมอีกครั้งนะครับจากนั้นเมื่อกรอกทุกอย่างเสร็จกดเพิ่มบัญชี โอเคครับตอนนี้เราเพิ่มบัญชีธนาคารเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เรารอเจ้าหน้าที่ยืนยันบัญชีธนาคารของเรานะครับซึ่งหากท่านกรอกถูกต้องนะครับก็รอไม่เกิน5นาทีระบบก็จะอนุมัติบัญชีธนาคารให้นะครับซึ่งต่อไปแล้วก็ทำการฝากเงินเพื่อใช้ในการแทงหวยกับเว็บ Lotto VIP ได้เลยนะ